ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
ทั้งของสังฆทาน
กับทั้งของสังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาคุณบิดามารดา
บูชาคุณบิดามารดา
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งเครื่องบูชา
ซึ่งเครื่องบูชา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
และความผาสุก
และความผาสุก
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
กราบ กราบ กราบ
สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วหลวงปู่ยกให้เป็นสมบัติของวัดและมูลนิธิไว้ใช้ในกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ต่อท่านทั้งหลายอนุโมทนา ผ้าไตรจีวรเดี๋ยวเอาไว้ใช้สำหรับบวชพระถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่5 ธันวา แจ้งไปด้วยว่าใครจะมาบวชก็เขารับสมัครบวช วันปรืนนี้ใช่ไหมเป็นวันตักบาตรเทโว ใช่ไหม
31
ฮะ วันนี้อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ งั้นก็ ตักบาตรเทโวเสร็จแล้วก็ฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็เดี๋ยวเย็นๆบ่ายๆไปสวดมนต์ที่ วิหารพระโพธิสัตว์ สวดให้ พระคติธรรมโพธิสัตว์ท่านได้ฟังบ้าง กำลังให้เขาเรียบเรียงคำบูชาสรรเสริญ พระมหาโพธิสัตว์ให้เขารจนาประกวดกันยังไม่ถึงไหนยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเอาไว้ใช้สำหรับสวดมนต์ถวาย ก็ วันพุธ ตักบาตรเทโวก็ขอเป็นข้าวสารอาหารแห้งลูกเขาจะได้เอามาใช้ แจกมหาทานในวัน ที่5 ธันวา 3,000 กว่าครอบครัว แล้วก็เอาไว้ใช้ในงานวันเด็ก วันเด็กปีนี้หลวงปู่ก็จะเลื่อนเวลามาเป็นตอนเย็น เพราะกลางวันมันร้อน ทรมาน เด็ก ทรมานคนทำงานด้วย แล้วก็เปลืองเต็นท์ด้วย เกะกะ ก็เลื่อนมาเป็นตอนเย็นประมาณสัก2 โมงเย็น 4 โมงเย็นไปเลิกเอา3 ทุ่ม ประมาณนั้นน่ะ มันได้บรรยากาศหน่อย ก็ ปีนี้ก็น่าจะเป็นหมื่นแล้วนะ เพราะว่าปีที่แล้วก็ตั้ง 8,000 9,000 ทั้งพ่อทั้งแม่มาด้วย ก็เตรียม วางแผนกันไว้แล้วกันว่าใครจะช่วยเหลือ อนุเคราะห์เรื่องอาหารการกินอะไรยังไง หลวงปู่ให้เขาไป เตรียมติดไฟ จะให้เสร็จทันงานวันเด็ก ทำบุญบริจาคทานแล้วมันสบายใจแต่ตังได้มา มึงให้กูกูก็ไปบริจาคหมดเมื่อเช้า ตั้งใจกรวดน้ำ อิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีสางนางไม้ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเพลิง พระพาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ ขอจงอนุโมทนา ในกุศลผลบุญนี้ อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ส่งผลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งธรรมอันเลิศ สติอันเลิศ สมาธิอันเลิศ ทรัพย์อันเลิศ สุขภาพอันเลิศ อายุอันเลิศ ปัญญาอันประเสริฐ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ในชาติปัจจุบันนี้เถิด ตั้งใจรับพร ภวะตุสัพพมังคลังขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ จำเริญธรรมลูกธรรมรักษาทุกคนให้รุ่งเรืองร่ำรวยเดินทางโดยปลอดภัย นี่ไปให้เข้า
ค่ะเรียนเชิญทุกท่าน
ใครที่เป็นโรคหืดหอบที่ว่าวันนี้ถามเนี่ย ไปฝึกคุมชีพจรแบบนี้ แล้วอาการจะดีขึ้นโรคหืดหอบโรคปอดโรคภูมิแพ้ โรคหวัดเรื้อรัง โพรงไซนัสอักเสบ ไปฝึกทำซะ เอากราบลาพระ
ค่ะก่อนกราบลาพระเรียนเชิญทุกท่านกราบในความเมตตาของนิมนต์ครูบาอาจารย์พร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ ค่ะเรียนเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธั กราบ กราบ สุ กราบ
อืม เดินไป
กราบ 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 ค่ะก็อย่าลืมนะคะท่านญาติธรรมทุกท่านนะคะ วันออกพรรษานะคะตรงกับวันที่วันอังคารที่30ตุลานะคะและในวันที่31ตุลาเป็นวันพุธนะคะเราก็จะได้มาร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะนะคะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันนะคะในเวลา 8 นาฬิกานะคะส่วนในเวลา 9:30 น.องค์ครูบาอาจารย์ท่านก็จะมีเมตตาลงแสดงธรรมเนื่องในวันออกพรรษาและวันตักบาตรเทโวโรหณะนะคะท่านญาติธรรมสามารถเตรียมข้าวสารอาหารแห้งนะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรได้กับทางวัดอ้อน้อยนะคะ ส่วนกฐินของวัดอ้อน้อย ค่ะแล้วในวันที่31ตุลานะคะวันตักบาตรเทโวนะคะทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงเย็นเราก็จะได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์นะคะที่โรงเจหอไตร ทางฟ้ากันนะคะ เชิญ บอกบุญนะคะเหล่าลูกหลานของท่านมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ด้วยนะคะส่วนในวันกฐินของทางวัดอ้อน้อยนะคะก็จะมีเริ่มตั้งฉลององค์กฐินนะคะในวันที่3พฤศจิกายนนะคะในเวลา 18 นาฬิกานะคะณ ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะเชิญทุกคนเข้ามาร่วมตั้งองค์กฐินด้วยนะคะแล้วในวันที่4พฤศจิกายนซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะคะก็จะเป็นวัน กฐินนะคะของทางวัดอ้อน้อยนะคะกำหนดเวลาเริ่มตั้งแต่ 8:30 น.นะคะตั้งองค์กฐินค่ะ 9 นาฬิกาองค์ครูบาอาจารย์ท่านมีเมตตาลงแสดงธรรมค่ะ 10 นาฬิกาเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีนะคะ 11 นาฬิกาเราจะร่วมกันถวายภัตตาหารเพลค่ะ 13 นาฬิกานะคะองค์ครูบาอาจารย์ท่านลงแสดงธรรมและก็เราของทางเราเจริญสติกันในช่วงรอบบ่ายค่ะ ก็เป็นกำหนดการนะคะในวันออกพรรษาวันตักบาตรเทโวโรหณะแล้วก็วันกฐินของทางวัดอ้อน้อยนะคะส่วนท่านญาติธรรมท่านใดนะคะที่มีความประสงค์ ให้ญาติของท่านนะคะ บวชนะคะฉลอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 5 ธันวาคมก็สามารถเริ่มสมัครบวชได้นะคะในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะติดต่อได้กับทางมูลนิธิธรรมะอิสระนะคะหรือโทรติดต่อที่หมายเลข 034-204-815 นะคะไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะโทรได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะส่วนหลักฐานในการบวชนะคะก็จะมีรูปถ่ายจำนวน 2 นิ้ว 2 รูปสำเนาบัตรประชาชน 2 ใบ สำเนาทะเบียนบ้าน 2 ใบ หลักฐานการตรวจสารเสพติดหลักฐานการตรวจโรคติดต่อนะคะคุณสมบัติก็เป็นท่านชายที่อายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะคะเป็นผู้มีจิตศรัทธาในการบวชบิดามารดาภรรยาอนุญาตนะคะเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวค่ะ ไม่มีลักษณะของเพศที่ 3 สามารถเข้ามาขอบวชได้แล้วก็ต้องมาอยู่วัดก่อนนะคะอย่างน้อย 15 วันนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางมูลนิธิธรรมะอิสระนะคะแจ้งเบอร์อีกครั้งนะคะหมายเลข 034-204-815 ค่ะ ค่ะส่วนข้าวสารอาหารแห้งนะคะที่พวกเรานำมาตักบาตรกันนะคะองค์ครูบาอาจารย์ท่านก็มีเมตตาจะนำไป แจกมหาทานนะคะในวันที่ 5 ธัน ธันวาคมนะคะจำนวน 3,000 ครอบครัวนะคะแล้วก็เมื่อท่านแจ้งเมื่อสักครู่นี้ว่างานวันเด็กด้วยนะคะอาจารย์บอกมางานวันเด็กด้วยซึ่ง ค่ะเดี๋ยวขอแจ้งยอดผ้าป่าให้กับทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากันนะคะวันนี้เป็นจำนวนเงิน 17,100